On a spring night last year, two very different worlds collided violently on a dark Texas highway.
Sticky ass get that pop.
A
Yeah.
was shot dead by a teenager from the
เพลงนี้กูพูดถึงตัวจริงเว้ย This shit talk about the real one, bro. ไม่มีตัวแทนเว้ย Fuck ทำการแสดงเว้ย กูไม่อยากจะคุยไม่ไปแต่เท่ามาแม่แม่พวกมึงมันขี้แพ้เว้ย ขี้แพ้ Boom boom แฟนมึงโดนกู bang อ่ะตัวจริงไม่มีแทนอ่ะให้พวกมึงสงสัยทำไมกูพกตังเป็นแสนอ่ะ fuck ในการแสดงอ่ะเห็นมึงยังระแวงอ่ะกูไม่อยากจะคุย you better talk มึงมันขี้แพ้ก็มึงมันขี้แพ้อยู่กันคนละที่อ่ะ Better smoke some weed, man. กูไม่เรียกมึงพี่ man เสีย energy man ทำมึงเละเป็นขี้ man เพราะเราไม่ได้ซี man เห็นมึงพูดถึงกูไปคนละทางเลย เด็กมันยังงอแงตามเคย I be doing this shit ตั้งแต่แฟนมึงยังไม่เคยค้างเลย ธุรกิจไม่เคยจะวางเลยถ้าจะติดต่อโชว์ในเดือนธันวาขอบอกมันไม่ค่อยว่างเลย ได้แฟนหนึ่งมาแล้วตอนนี้เธอนอนทางขารออยู่ข้างล่างเลย มึงพาที่อยู่ในร้านแต่พวกกูจัดงานอยู่กันในบ้านเลย แล้วมันเกี่ยวกับกูและพี่ที่จะเอาตังค์นี้ไปใช้เป็นล้านเลย แล้วก็คือไวร้ายที่ใช้ชีวิตจนกูนั้นลืมเมื่อวานเลย แล้วก็เห็นพวกมึงยังคลานเลยหาใจล่าสุดคือเมื่อกี้เลย คนจริงยังยืนอยู่ตรงนี้เลย Smoking on cookie ไม่เคยที่จะทำให้กูนั้นแทบรู้สึกมาไม่ดีเลยแต่มึงไม่ทันที่จะมีเลย กู walk with the bag แล้วก็แบกมันกูเลือกที่จะยัดมันลงไปในจีนส์เลยเอ้ยแฟนมึงโดนกู bang อ่ะตัวจริงไม่มีแทนอ่ะให้พวกมึงสงสัยทำไมกูพกตังเป็นแสนอ่ะ fuck ในการแสดงอ่ะเห็นมึงยังระแวงอ่ะกูไม่อยากจะคุย you better talk มึงมันขี้แพ้ก็มึงมันขี้แพ้อยู่กันคนละที่อ่ะ Better smoke some weed, man. กูไม่เรียกมึงพี่ man เสีย energy man ทำมึงเละเป็นขี้ man เพราะเราไม่ได้ซี man
ดูของซื้อมันแรงไปกูดูของแถมดีกว่า ชีบอกไม่ fuck กับคนไทยไปเอากับแขนดีกว่า ชีบอกกูว่าแบบคนช้างไปเอาคุณแผนดีกว่า ชีบอกชีไม่ fuck กับเงินร้อยไปเอาเงินแสนดีกว่า Getting money แบบ Papa Man Fucking your bitch แบบ Tournament FC วิ่งกันแบบอลแมนอลแมนแต่ไม่อลละเวงอยู่เป็นแก๊งตอนที่กูทำเพลงมึงหักหลังตอนที่คนกันเอง Man, I fuck with one mil รับประกันว่า done deal Pop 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 everyone kill one deal จงจำเอาไว้ว่ากูไม่ต้องการ real โตด้วยตัวเองไม่ต้องการเดียวใครมีปัญหาเหี้ยอะไรนะไม่ต้องการเดียวสัตว์
แฟนมึงโดนกู bang อ่ะตัวจริงไม่มีแทนอ่ะให้พวกมึงสงสัยทำไมกูพกตังเป็นแสนอ่ะ fuck ในการแสดงอ่ะเห็นมึงยังระแวงอ่ะกูไม่อยากจะคุย you better talk มึงมันขี้แพ้ก็มึงมันขี้แพ้อยู่กันคนละที่อ่ะ Better smoke some weed, man. กูไม่เรียกมึงพี่
Smoke that motherfucker weed.
man เสีย energy man ทำมึงเละเป็นขี้
Yeah.
man เพราะเราไม่ได้ซี man.
ทำแม่งแล้วเป็นขี้ไอ้สัตว์ อ่าจำไว้ด้วยถึงกูไม่ได้อยู่ในยุคสมัยในสัตว์ แต่กูก็อยู่มาในทุกยุคสมัยในเฮีย Get the fuck out of here. Get all these motherfuckers out of here, man. Get the fuck out of here. ไป.